Salmon Podcast มันสดอร่อย
Fact ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก มนุษย์เราใช้วิธีการปรุงกุ้ง ล็อบสเตอร์ เป็นอาหาร โดยวิธีการต้มมานานนับหลายร้อยปีด้วยกัน เพราะเชื่อกันว่าสัตว์เหล่านี้ไม่มีความรู้สึก แต่อย่างไรก็ตาม มีนักวิจัยในวงการสัตวแพทย์แห่งประเทศอังกฤษออกมาเปิดเผยว่า สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งอย่างกุ้ง ล็อบสเตอร์ ก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดไม่ต่างจากคน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการต้มทั้งเปลือกที่ต้องใช้เวลานานกว่า สิบห้า นาที กุ้ง ล็อบสเตอร์ ถึงจะแน่นิ่ง หรือร้านอาหารบางแห่งอาจทำให้มันสิ้นใจไวกว่านั้น ด้วยการนำเครื่องช็อตไฟฟ้า ช็อตไปที่กุ้ง ล็อบสเตอร์ ก่อนนำไปต้ม เนื่องจากเชื่อกันว่าจะยังคงรสชาติความหอมหวานและสดของกุ้งอยู่ โดยสมาคมสัตวแพทย์แห่งอังกฤษ ได้ออกมาเรียกร้องให้หยุดการกระทำดังกล่าว เพราะเห็นว่าสิ่งที่เชฟร้านอาหารชื่อดังทำกับกุ้ง ล็อบสเตอร์ นั้น คือการทำทารุณกรรมสัตว์ และให้เชฟหาวิธีการปรุงพวกมันอย่างมีมนุษยธรรมมากกว่านี้ Fact ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนแบบไหนที่ยุงชอบกัด หลายคนคงคิดไม่ตกกับคำถามนี้ ซึ่ง Random as Fact มีคำตอบให้แล้ว จากข้อมูลของดอกเตอร์สังสิทธิ์ สังวรโยธิน ภาคกีฏวิทยาการแพทย์ คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ได้กล่าวไว้ว่า ในปัจจุบันได้มีการศึกษาลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ ถึงพันธุกรรมของคนที่ยุงโปรดปราน ด้วยการทดลองให้ยุงกัด และดูว่าผื่นและตุ่มแดงจะเกิดบริเวณผิวหนังมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็พบว่าแต่ละคนจะมีพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ที่แตกต่างกันออกไป แต่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงบางอย่าง ให้ยุงเข้ามากัดได้อย่างง่ายดาย เช่น คนที่ตัวร้อนหรืออุณหภูมิร่างกายสูงมากกว่าปกติ คนที่มีเหงื่อออกเยอะ เพราะเหงื่อมีกรดแลคติกมาก จึงเรียกยุงได้เป็นอย่างดี หรือคนที่มีเลือดกรุ๊ป โอ ยุงก็ชอบเป็นพิเศษ เพราะเลือดกรุ๊ปดังกล่าว มีโปรตีนชนิดพิเศษที่ดึงดูดยุงมากกว่าเลือดกรุ๊ปอื่นถึงสองเท่าเป็นต้น Fact ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คิดว่าในชีวิตของคุณ คุณจะได้อ่านหนังสือมากที่สุดกี่เล่มกัน คำตอบนี้ถูกไขให้กระจ่างจาก Google และศูนย์วิจัย Pew Research Center แห่งสหรัฐอเมริกา ที่ได้มีการสำรวจและจำแนกกลุ่มนักอ่านออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มแรก กลุ่มนักอ่านทั่วไป ที่อ่านหนังสือได้ปีละ สิบสอง เล่ม กลุ่มที่สอง กลุ่มนักอ่านผู้หิวกระหาย ที่อ่านหนังสือได้ปีละ ห้าสิบ เล่ม และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มนักอ่านระดับหัวกะทิ ที่อ่านหนังสือได้มากที่สุดปีละ แปดสิบ เล่มด้วยกัน แต่เมื่อทาง Google ได้สำรวจหนังสือบนโลกนี้ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปี สองพันสิบ ก็พบว่าหนังสือมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ ปก ซึ่งถึงแม้คุณจะเป็นนักอ่านระดับหัวกะทิ ที่ใช้เวลาอ่านหนังสือเกือบ แปดสิบ เล่มต่อปี แต่ด้วยค่าเฉลี่ยอายุของคนทั่วไปอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ปี ดังนั้นคุณอาจจะอ่านหนังสือได้มากที่สุดในชีวิตเพียง สี่พันแปดร้อยแปดสิบ เล่มเท่านั้น แต่อย่าเพิ่งตกใจไป นี่เป็นเพียงแค่อายุเฉลี่ย และข้อสันนิษฐานที่รวบรวมในทางสถิติเท่านั้น เพราะไม่แน่ว่าอาจมีนักอ่านที่อ่านหนังสือได้มากกว่านี้ แฝงตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ก็ได้ ใครจะรู้ Fact ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียงโลโก้ Netflix เคยจะมีเสียงแพะเข้ามาแจมในช่วงท้ายด้วย Fact นี้ถูกเล่าผ่านท็อดเยลิน คนดูแลฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Netflix ที่กำลังทำเสียงโลโก้ Netflix ให้เป็นเสียงจำของผู้ชม แต่ทำมาหลายร้อยหลายพันแบบก็ยังไม่ได้สักที เขาเลยติดต่อลอนเบนเดอร์ Sound Editor จากภาพยนตร์เรื่อง Drive และ Revenant ให้มาลองทำดู โดยมีตั้งแต่เสียงอุปกรณ์ถ่ายภาพยนตร์ กล่องเพลง ลามเลยไปถึงเสียงประตูเปิด จนสุดท้ายมาจบที่เสียงแหวนทุบกับตู้ลิ้นชัก และได้เสียงทะดามออกมาอย่างที่เราได้ยินในปัจจุบัน แต่กว่าจะมาเป็นร่างเสียงนี้ ลอนเบนเดอร์เคยใส่เสียงแพะเข้าไปผสมด้วยในช่วงท้าย เพื่อให้ได้อรรถรสที่แปลกใหม่ แต่ทอดบอกให้เอาเสียงแพะออก เพราะมันดูไม่เข้ากัน พร้อมกับเพิ่มเสียงเหล็กและเสียงกีตาร์ play reverse อีกหน่อย จนมาลงตัวที่เสียงโลโก้ Netflix ในเวอร์ชันนี้ อย่างที่ได้ยินกันตอนเปิดดู Netflix นั่นเอง Fact ที่ สองร้อยแปดสิบ เมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อน เราอาจเข้าใจว่าเซลล์อสุจิเคลื่อนไหวและว่ายน้ำได้เหมือนดังลูกอ๊อด แต่ความจริงนี้อาจต้องถูกเปลี่ยน ด้วยนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำสมัยขึ้นจากเมื่อก่อน มีการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบโบราณ ที่ทำให้เห็นการเคลื่อนไหวสองมิติ จะเห็นได้ว่าในน้ำอสุจิขาวขุ่น มีเซลล์อสุจิหน้าตาคล้ายลูกอ๊อด แหวกว่ายไปมาอยู่มากมาย แต่คำตอบในสมัยนั้นอาจเทียบไม่ได้กับในสมัยนี้ เมื่อกล้องจุลทรรศน์มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น จากเดิมที่ดูการเคลื่อนไหวในระดับสองมิติ ตอนนี้กลับกลายเป็นดูและถ่ายภาพสามมิติ ด้วยการประมวลผลจากระบบทางคณิตศาสตร์ ปรากฏว่าเซลล์อสุจิไม่ได้ว่ายน้ำแบบลูกอ๊อดอีกต่อไป แต่เคลื่อนไหวแบบใช้หัวพุ่งนำ แล้วหางหมุนคว้างอย่างเกลียวของกระสุนปืนอย่างไงอย่างนั้นเลย ซึ่งการค้นพบนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจในมิติของการเคลื่อนไหวของเซลล์อสุจิที่มีอยู่เดิมไปอย่างสิ้นเชิง Fact ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด มะละกอที่คนไทยชอบนำมาทำส้มตำกินกันนั้น แต่เดิม มะละกอไม่ใช่พืชพื้นถิ่นที่มีอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่แรก ถิ่นฐานเดิมของพืชดังกล่าว อยู่ในทวีปอเมริกากลาง และถูกนำเข้ามาในประเทศไทยอย่างแพร่หลาย เมื่อในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ตั้งแต่ก่อนแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีการจดบันทึกไว้ในจดหมายเหตุลาลูแบร์ ของท่านราชทูตเดอลาลูแบร์ ที่ได้บันทึกถึงการค้นพบมะละกอครั้งแรกในสยาม แต่ชาวสยามกลับไม่เรียกมะละกอว่ามะละกอ แต่เรียกผลชนิดนี้ว่าแตงไทยหรือเมลอนแทน และได้ส่งเสริมการปลูกอย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อสกัดเอายางมะละกอส่งออกขายต่างประเทศ เช่นศรีลังกา ที่ทำรายได้จากยางมะละกอในตอนนั้นเกือบ สามแสน บาท รวมไปถึงส่งออกไปยังดินแดนเสรีภาพอย่างสหรัฐอเมริกา เพื่อนำไปแปรรูปทำเป็นหมากฝรั่งในลำดับต่อไป Fact ที่สองร้อยแปดสิบสอง ตะเกียบ ถือเป็นวัฒนธรรมการกินอาหารของชาวจีนที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ตามประวัติศาสตร์จีนถึงขั้นบันทึกไว้เลยว่า คนจีนกับตะเกียบอยู่คู่กับโต๊ะอาหารและการกินอาหารมากว่า สองพัน ปี และด้วยขนบธรรมเนียมที่ยาวนานขนาดนี้ จึงไม่น่าแปลกใจ ที่ชาวจีนจะมีความเชื่อเรื่องใช้ตะเกียบอยู่มากมาย เช่น ห้ามวางตะเกียบไว้บนโต๊ะอาหารสเปะสปะ จะต้องวางให้เป็นระเบียบเสมอกันทั้งคู่ เพราะถ้าวางตะเกียบไม่เสมอกัน เชื่อว่าจะนำความวิบัติมาสู่ผู้ใช้ตะเกียบคู่นั้น หรือเชื่อถึงขนาดว่าห้ามทำตะเกียบตกพื้นระหว่างมื้ออาหาร เพราะจะทำให้โชคลาภตกหายไปด้วย ถึงขั้นบางตำราเขียนบอกไว้เลยว่าการทำตะเกียบหล่นพื้น จะทำให้วิญญาณที่อยู่ใต้พิภพตื่นตกใจ จนเหล่าบรรดาลูกหลานต้องรีบเก็บตะเกียบคู่นั้น และวาดภาพเครื่องหมายเป็นกากบาท พร้อมกล่าวคำขอโทษเพื่อให้วิญญาณที่ตื่นตกใจสงบลง